มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยพอได้ลองใหม่ๆไม่เคยเบื่อสักที บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
บ้านของเราอยู่ใกล้ทุ่งนา เราเลี้ยงสัตว์เอาไว้เก็บอึขายด้วย เยอะเลย
ว้าว มาเลย เท
นี่ไงสัตว์เลี้ยงเพื่อนรักของเรา
ทำไมมันเหนียวเหนียว
ต้องจับไส้เดือนเบาๆนะเดี๋ยวมันตาย
โอ้โห ไปจักรจีบ้างเหรอจักรจีสิ ว้าว อ่ะลองนั่ง ลองพอใจ ทำไมน้องมันก็
โอ้ยจักรจีอ่ะ
จักรจี
ว้าว โว้มันดิ้น
ว้าว ไม่มีขา
ไม่มีขาเลย
โอ้ยมาเอ้า
โอ้อันนี้ตัวยาวที่สุดเลยอะ
มีแบบเป็นเส้นๆอะ
ตัวมันสีแดงลายมันไปขีดขีด
โอ้
ขยายขยายขยายมันก็ใหญ่กว่า
อุ้ย อุ้ยเขากระดึบอยู่
อุ้ยไอ้ด้ากระดึบฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันเข้ารูไปแล้ว มันเอาไปอยู่ในดินหมดแล้ว
ดูดิ
ว้าว เจ้าไส้เดือนกำลังอยากหาบ้านอยู่หรือเปล่า แล้วมันชอบบ้านแบบไหนกันล่ะ
จ้า เอาพอใจ
อืม
วางพอใจไหม อุ้ย เจ๋ง เสร็จแล้วให้ไส้เดือนอยู่กัน
อืม ไปไหนไปไหน ไปดินแน่
ไปดิน
มันเข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ย
ไปทางดิน
ตอนแรกมันไปหาหินน่ะแต่มันก็กลับมาทางดิน
ใช่แล้ว วิซุกใหญ่เลย
ตัวที่มันดิ้นนะ มันว่ายมาในน้ำอ่ะ อุ้ย
กู
เฮ้ย
สรุปมันชอบน้ำหรือไม่ชอบนะ
เออไม่ชอบ
มันปีนขึ้นบกหมดเลย ไปกันไอด้าไปสิ ตรงนี้ไหม พอใจรู้ไหมว่าไส้เดือนมันจะไปทางร่มหรือทางแดด
ฮะ
หูดูสิ
มันไปแล้ว
อุ้ยเข้าร่มแล้วไอด้าดูสิ
มันไม่ชอบแดดแรงๆมันรีบเข้าบ้านไปแล้วแต่ว่ามันอยากอยู่ในดินมากกว่า
ดูสิไส้เดือนมันมุดใหญ่เลย
เอเจ้าไส้เดือนขี้อายหรือเปล่าทำไมชอบมุดไปซ่อนในดินอยู่เรื่อยเลย คุณไส้เดือนชอบมุดดินลงมาหาของกิน ช่วยกันขุดดิน แถมพออื้อออกมาก็ทำให้ต้นไม้โตได้อีก สุดยอดเลย เอาอันไหน
เอาเยอะๆเยอะๆอีกเยอะๆแล้วขออีกสิตูน
ขอเยอะ ขออีก ขออีก เอาสอง
ขออีกที่มีไส้เดือนอะไส้เดือนอะ ขออีกขออีก ไส้เดือน
ว้าวที่บ้านของเพื่อนๆหลายคนก็มีไส้เดือนด้วย เพื่อนๆที่เจอคุณไส้เดือนที่บ้านก็รับตุ๊กตาน่ารักไปเลย วันเสาร์หน้าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนนักวิทยาศาสตร์คนไหนเชื่อได้ว่าสนุกแน่นอนตื่นเช้าๆมาเจอกันนะ
มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยาก